สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่ม ADJ นะคะ ก็จะมานำเสนองานเรื่อง Brand Identity นะคะ โดยดิฉันนะคะนางสาววิภาวีทองบ่อนะคะ มีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ควบคุมการผลิตค่ะ ก่อนที่เราจะไปทราบรายชื่อสมาชิกหรือหน้าที่ของคนอื่นๆนะคะ ดิฉันจะเป็นคนพูดถึงแผนงานทั้งหมดของ กลุ่ม ADJ ก่อนค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะ เริ่มจากการศึกษาเรื่อง Brand Identity ค่ะ เพื่อนำเสนองานทั้ง Midterm แล้วก็ Final ค่ะ โดยงาน Midterm นะคะ เราเลือกนำเสนอเป็นคลิปที่ มีการยกตัวอย่างแบรนด์ 2 แบรนด์ขึ้นมานะคะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์อัตลักษณ์ของแบรนด์ ก็คือจะทำให้แบบว่าผู้ชมอะค่ะ ได้เข้าใจในเรื่อง Brand Identity มากขึ้นในเรื่องอัตลักษณ์ของแบรนด์นะคะ โดยการยกตัวอย่างแบรนด์ 2 แบรนด์ขึ้นมาค่ะ และในส่วนงาน Final นะคะ เราจะมีการทำเป็นงานอินโฟกราฟิกค่ะ เพื่อให้แบบว่าคนที่ศึกษาเนี่ย เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เข้าใจคำว่า Brand Identity ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราศึกษาเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เราก็นำมาผลิตผลงานเพื่อตอกย้ำความเข้าใจของเราเองนะคะ แล้วก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้ที่ต้องการศึกษานะคะ แล้วก็ยังเป็นการนำไปต่อยอดในด้านธุรกิจได้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนิติภูมิ เหมหาชาตินะครับ หน้าที่ของผมคือจัดทำสไลด์การวิเคราะห์อัตลักษณ์ของแบรนด์ในส่วนของ Midterm ครับ
สวัสดีครับผมชานนท์ครับผมรับหน้าที่ในการทำวิดีโอขึ้นมาทั้งหมดครับผม
ค่ะ และ present ที่เราจะเปิดต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็น present ในงานส่วนของ Midterm ค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะได้มีการยกตัวอย่างแบรนด์ขึ้นมาวิเคราะห์ 2 แบรนด์ด้วยกันค่ะ
มากันที่แบรนด์แรกครับผมหรือแบรนด์ Converse นั่นเองนะครับผม จะแตกต่างจากแบรนด์อีกแบรนด์นึงยังไง ไปดูกันเลย เริ่มกันที่ Background นะครับผม Converse เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 1908 นะครับผมภายใต้ชื่อ Converse Rubber Shoe Company นะฮะ โดย Marquis Mills Converse นะครับผมซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขามีอายุได้ 46 ปีนะครับผมเขาได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นที่ Malden Massachusetts นะครับผมที่สหรัฐอเมริกาครับผม และแบรนด์ Converse เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครครับผม คนที่สวมใส่เนี่ยมักจะเป็นศิลปิน คนช่างฝัน คนที่มีแนวทางเป็นของตัวเองครับผมรวมไปถึงสายร็อกด้วยนะครับผม ซึ่งจุดนี้แบรนด์เนี่ยสนับสนุนมากๆเลย มากันที่ประเภทของโลโก้ครับผมโลโก้ของแบรนด์ Converse เนี่ยมักจะใช้สีขาวและดำเป็นหลักครับผม และใช้องค์ประกอบของพื้นที่ว่างเนี่ยทำให้โลโก้และชื่อแบรนด์เนี่ยเด่นขึ้นมาครับผม และโลโก้กับฟอนต์เนี่ยครับผมจะใช้ความเรียบง่ายในการออกแบบนะครับผมเพื่อให้เข้ากับ Product นะครับผม ในส่วนของ Product ครับผมประเภทรองเท้าเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ได้แก่ All Star Chuck Taylor Chuck 2 Chuck Purcell นะครับผมในส่วนของ All Star Chuck Taylor เนี่ยขายดีเป็นพิเศษเลยครับเนื่องจากสไตล์ที่เท่นะฮะ ในส่วนของ Packaging ของแบรนด์ Converse นะครับผมกล่องรองเท้าของ Converse เนี่ยมักจะใช้โลโก้ไว้ด้านบนกล่องครับผมและชื่อแบรนด์เนี่ยไว้ด้านข้างนะครับผมกล่องจะใช้เป็นสีดำครับผมและเน้นพื้นที่ว่างนะฮะผมเพื่อเสริมสร้างทำให้โลโก้และชื่อแบรนด์เด่นครับส่วนด้านล่างก็เหมือนกันครับผมและนี่ก็จะเป็นสไตล์ร้านของแบรนด์ Converse นะครับผม แบรนด์ต่อไป Adidas Adidas นะครับผมเป็นยี่ห้อสินค้านะที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์กีฬานะครับผมต้นกำเนิดเนี่ยมาจากประเทศเยอรมนีนะฮะผม ผู้ที่คิดค้นนะครับและเริ่มผลิตก็คือ Adolf Dassler นะครับผมเขาได้เริ่มผลิตรองเท้าเนี่ย ที่เป็นคู่แรกของเขาที่บ้านของเขานะในปี 1920 นะครับผมหลังจากพี่ชายเขากลับมาจากสงครามนะครับผมเขาก็ได้เริ่มทำแบรนด์ด้วยกันนะครับผมหรือทำสินค้าด้วยกันเมื่อปี 1924 ครับผมแบรนด์ Adidas นะครับผมเป็นแบรนด์ที่มีสไตล์สปอร์ตนะครับผมแฟชั่นและมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับคนสวมใส่จะเป็น คนที่ชอบกีฬานะครับและคนที่ชอบแต่งตัวนะครับผม ในส่วนของประเภทโลโก้นะครับผมจะมีทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับผมรูปแบบที่ 1 The Triangle นะครับผมจะเน้นสินค้าเกี่ยวข้องกับกีฬานะฮะการออกแบบโลโก้และฟอนต์เนี่ยจะทำให้ดูแข็งแรงนะครับผมทำให้รู้สึกอยากใช้รู้สึกอยากออกกำลังกายครับผมอันที่2นะครับผม Adidas Original นะครับผมใช้กับสินค้าที่เป็นแฟชั่นนะครับหรือคอลเลคชันโดยเฉพาะนะครับผมการออกแบบโลโก้ของ Adidas Original นะครับผมจะทำให้ดูสวยงามเข้าถึงง่ายนะครับผม ในส่วนโลโก้ที่ 3 นะครับผม Adidas Neo นะครับผมที่เป็นสีเขียวนี้ จะเป็นสินค้าสำหรับวัยรุ่นนะครับผมที่มีการใส่ลูกเล่น น่ารักนะครับผมสดใสสนุกสนานนะครับผม และการออกแบบโลโก้นั้นจะใช้สีสันที่ฉูดฉาดนะครับผมเพื่อให้เข้ากับสไตล์วัยรุ่นนะครับผม มากันที่โลโก้ประเภทสุดท้ายนะครับผม Adidas Silver นะครับผม จะใช้กับสินค้าที่อยู่ในกลุ่ม High End และสินค้าที่มีราคาสูงครับผมหรือสินค้าเนี่ยที่ไป collab กับดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับผมการออกแบบโลโก้นะครับผมก็จะออกแบบมาให้ดูเรียบหรูนะครับผมในส่วน packaging นะครับผม Adidas เนี่ยมักจะใช้โลโก้และชื่อแบรนด์เนี่ยไว้ข้างบนและข้างๆกล่องเลยครับผมส่วนกล่องเนี่ยจะเป็นสีขาวและสีดำตามรูปแบบหรือตามรุ่นกันไปครับผมและนี่ก็จะเป็นสไตล์ร้านนะครับผมเหมาะสำหรับชาวกีฬามากๆเลย
ค่ะหลังจากที่เราได้ชมในส่วนของงาน Midterm ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงาน Final ค่ะ ที่เราเนี่ยทางกลุ่มเราเนี่ยได้จัดทำนำเสนอในรูปแบบกราฟิกค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการเรียนรู้ แล้วก็เห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายแว่น วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับ Brand Identity หรืออัตลักษณ์ของแบรนด์กัน ถ้าพร้อมกันแล้วไปรู้กันเลย Brand Identity หรืออัตลักษณ์ แล้วมันเกี่ยวข้องกับแบรนด์ยังไงล่ะ แน่นอนครับผม เพราะว่ามันเป็นก้าวแรกเลยนะครับผมที่จะนำพาองค์กรเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ และยังทำให้องค์กรเนี่ยครับผมหรือธุรกิจเนี่ยเป็นที่น่าจดจำให้กับผู้บริโภคอีกด้วย Brand Identity Brand Identity คืออะไร Brand Identity หรืออัตลักษณ์เนี่ยครับผมเป็นสิ่งที่บริษัทเนี่ยหรือองค์กรสร้างขึ้นเพื่อนำเสนอความเป็นตัวตนของแบรนด์ และ Brand Identity หรืออัตลักษณ์เนี่ยยังถือว่าเป็นหน้าตาของบริษัทด่านแรกที่กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะได้เห็นอีกด้วย เช่น ชื่อของแบรนด์ โลโก้ สโลแกน และอีกทั้ง Brand Identity เนี่ยยังแยกออกเป็น 4 องค์ประกอบหลักก็คือ Graphic Identity Sensory Identity Behavioral Identity Functional Identity ไปทำความรู้จักทีละหัวข้อกัน Graphic Identity โลโก้ รูปภาพหนังสือ สี หรือลวดลาย Sensory Identity สัมผัสทั้ง 5 ได้แก่ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส Behavioral Identity อัตลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับพฤติกรรมผู้บริโภค เช่นการซื้อของผ่าน eBay Functional Identity อัตลักษณ์ที่เน้นคุณสมบัติของแบรนด์หรือสินค้า เป็นไงบ้างนะครับเพื่อนๆ เท่านี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้จัก Brand Identity อย่างคร่าวๆกันแล้ว ต่อไปเราไปรู้จักอย่างละเอียดกันเลยดีกว่า กับหัวข้อ Brand Identity Prism Brand Identity Prism นั้นนะครับผมเป็นแนวคิดที่สร้างขึ้นโดย Cafaro ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือในการสร้างอัตลักษณ์ของแบรนด์อย่างละเอียดมากขึ้น รวมถึงช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถสร้างความแข็งแกร่งของอัตลักษณ์ได้ มีทั้งหมด
6 หัวข้อ
ไปดูกันเลยทีละหัวข้อ เริ่มต้นที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ Physique การสร้างบุคลิกทางกายภาพที่มองเห็นได้ด้วยโลโก้ สีรูปร่างต่างๆ Personality การกำหนดลักษณะบุคลิกภาพของแบรนด์ อย่างเช่น แบรนด์นี้มองแล้วรู้สึกแข็งแกร่ง อิสระ ต่อไป Culture การระบุถึงที่มาแบรนด์ ซึ่งสะท้อนด้วยความเป็นตัวตนของแบรนด์ หรือการสร้างวัฒนธรรมจากภายในองค์กร อย่างเช่น Premium Craft Pizza ที่แต่งร้านและทำเมนูกับ Culture ของอเมริกันทั้งหมด ต่อไป Relationship การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับกลุ่มลูกค้านอกเหนือจากสินค้าและบริการ อย่างเช่น คูปองส่วนลดและ SMS วันเกิด Reflections คือภาพสะท้อนของตัวแบรนด์ที่เชื่อมโยงกับกลุ่มลูกค้าและสินค้าว่าแบรนด์นั้นเป็นใคร อย่างเช่น Chanel เหมาะสำหรับคนที่มีสไตล์หรูหรา Self Image ภาพลักษณ์ที่เกิดในใจของกลุ่มลูกค้า ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยมองตัวเอง หรือสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยรู้สึกหลังจากใช้สินค้าและบริการ อย่างเช่น พอไปซื้อของใน Adidas ทำให้รู้สึกว่าร้านนี้แหละ ร้านขายอุปกรณ์กีฬาและรองเท้าสำหรับนักกีฬาจริงๆ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เท่านี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกับ Brand Identity Prism กันพอสมควรแล้ว ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Brand Identity Structure หรือก็คือโครงสร้างของอัตลักษณ์ของแบรนด์ที่สามารถแบ่งออกเป็น
J.
2 องค์ประกอบ เริ่มกันที่ Core Identity กัน Core Identity ก็คือแก่นของเอกลักษณ์ แสดงถึงความเป็นแก่นของตราสินค้า เป็นส่วนที่คงอยู่กับตราสินค้าตลอดไป อย่างเช่น เขียนสบู่ลักซ์แล้วนึกถึงเป็นสินค้าของผู้หญิงแน่ๆเลย ต่อไป Extended Identity หรือส่วนขยายเอกลักษณ์เป็นส่วนประกอบที่ช่วยเสริมให้ตราสินค้าเนี่ยมีลักษณะรูปแบบที่เฉพาะตัว และมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างแบรนด์เบนซ์คนที่เห็นรถเบนซ์เนี่ยเป็นรถที่มาจากเยอรมัน
กับ
ฟังก์ชันดูทันสมัยและหรูหรามากๆ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เท่านี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกับ Brand Identity Brand Identity Prism และ Brand Identity Structure อย่างละเอียดกันแล้ว ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ผม ผม